คราวนี้มันมีปัญหาว่าเมื่อพวกเรา ไม่รู้จักเรื่องของอุดมคติ ไม่เข้าใจเรื่องของศาสนาซึ่งเป็นอุดมคติร่วมเข้าใจไหมศาสนานี่เป็นอุดมคติร่วม มีคนมาจากศาสนาอื่นมีไหมยกมือขึ้น มีศาสนาอื่นมีไหม อ๋ออยู่ข้างล่างจริงๆขึ้นมาอบรมร่วมกันก็ได้ พระอาจารย์เพิ่งไปอบรมนะเกี่ยวกับเรื่องพหุวัฒนธรรมไปสัมมนา คราวนี้มันมีเรื่องว่ามีศาสนาคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดู มาร่วมกันหมดเธอเชื่อไหมว่าอิสลามเนี่ยนะ โอ้ผมขอกราบอภัยโทษนะขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับถ้าผมจะพูดบางอย่าง เขายกมือไหว้ตลอด มันเป็นความเข้าใจผิดนะว่าต่างศาสนาแล้วทำความเคารพกันไม่ได้ เราไม่ได้เคารพที่หลักการของศาสนาแต่เราเคารพที่อะไร บุคลากรที่เป็นเหมือนพี่เหมือนลุงเหมือนป้าเหมือนน้าเหมือนอาเพราะนั้นสังคมไทยเราอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆถูกใช่ไหม เพราะนั้นเราเป็นสังคมที่อยู่กันค่อนข้าง เป็นญาติ นะเป็นญาติแม้กระทั่งเธอไปซื้อของเธอไปซื้อกับใคร พ่อค้าแม่ค้า แล้วคนที่ไปซื้อของเขาเรียกว่าอะไร ลูกค้า เธอเห็นหรือยังว่าพุทธศาสนามันอยู่ที่ไหนมันมีความเป็นญาติ ที่ไหนมีศาสนามีความเป็นญาติ มีพ่อมีแม่มีลูก ค้าขายกันแบบพ่อแม่ลูก แล้วค้าขายกันแบบพ่อแม่ลูกมันดียังไง สมัยพระอาจารย์เด็กๆนะ ก็อยากจะกินไอ้เมื่อก่อนเนี่ยเขามีอาแปะ แกจะหาบตู้หมูแดงสมัยก่อนนะเขาใช้หาบมาไม่มีรถเข็นหรอก หาบตู้หมูแดงมาแล้วแกจะขายข้าวหมูแดง คราวนี้แกจะขายเนี่ยหมูแดงชิ้นหนึ่งเนี่ยประมาณ5บาท ประมาณขีดหนึ่ง5บาท แต่พระอาจารย์มีตังค์แค่2บาท พระอาจารย์ก็ไปยืนมองอาแปะมีแค่2บาทอ่ะแต่อยากกินอ่ะ อาแปะบอก บอกเซียนกังแกเป็นคนจีนก็คือไม่เป็นไร อ่ะแกก็หั่นบางนิดนึง บางนิดนึงแล้วก็ใส่ข้าวน้อยหน่อยแล้วแกก็โปะใส่ผักนิดนึงราดน้ำปุ๊บ2 บาท หรือเอาเจ๊ะหรือเจ๊ะหรือเจ๊ะ คือเอาไปกิน2 บาท แต่เดี๋ยวนี้มีใครทำแบบนี้อีกไหม30ก็ต้อง30 50ก็ต้อง50เพราะนั้น15 บาทขายไม่ได้20 บาทก็ขายไม่ได้ต้อง30แต่เมื่อก่อน2 บาทขาย หรือเจ๊ะ ขายแบบพ่อ ขายแบบลูกซื้อแบบลูก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าค้าขายกันแบบนี้สังคมอยู่เป็นสุขไหม เป็นสุขแต่ถ้าค้าขาย30 บาทอย่างเดียวเลยกล้วยลูกละเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ในเซเว่น 9 บาท ลูกละ 9 บาท นะแต่ถ้าเราซื้อกันข้างนอกตามหาบเร่แผงลอยหวีละ 20 บาท <laughs> เธอเห็นไหมระบบพ่อลูกกับระบบ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อุดมการณ์ร่วมกันของทุกศาสนา เธอจำไว้เลยนะหลักการของศาสนามีอยู่ว่า ถามอิสลามอิสลามบอกว่าถูกสอนให้รักผู้อื่น ถามคริสต์คริสต์ถูกสอนว่า the God is love the love is God เพราะนั้นพระเจ้ารักคุณ ถ้าคุณรักพระเจ้าก็คือคุณก็รักผู้อื่น ถ้าคุณมีความรักคุณรู้จักรักคือคุณมีพระเจ้า The God is love ส่วนพุทธศาสนาสอนเรื่องอะไร หนึ่งไม่เบียดเบียนเขาทางกาย เพราะนั้นถ้าเรารักเขาเราเบียดเบียนเขาทางกายได้ไหมแกล้งเขาได้ไหม เรารักเขาแล้วเราขโมยของของเขาได้ไหม เรารักเขาแล้วเราประพฤติล่วงละเมิดของรักของหวงเขาได้ไหม เรารักเขาแล้วเราไปพูดให้ร้ายป้ายสีกับเขาให้เขาเสียหายได้ไหม แล้วเรารักเขาแล้วเนี่ยเราจะทำตัวเองให้ขาดสติแล้วไปทำชั่วสี่อย่างละเมิดต่อเขาทั้งสี่เรื่องเนี่ยได้ไหม The God is love the love is God คราวนี้ทุกศาสนาอยู่ร่วมกันได้ยัง ได้แล้วเธอจำไว้นะ เนี่ยเวลามันไม่ค่อยจะพอนะ เพราะเธอมาเนี่ยน้อยมากมีเวลาให้พระอาจารย์จริงๆมีเรื่องอยากจะคุยกับพวกเธอเยอะมากแต่ว่าเวลามันมีน้อยมาก นะ เธอจำไว้นะพระอาจารย์พูดอยู่ประโยคนึงว่า ทุกคน มีใครไม่หิวข้าวมีไหม เกิดมาไม่เคยหิวเลยเนี่ย จุดร่วมกันก็คือเราหิวทุกคนใช่ไหม แต่ทุกคนชอบกินข้าวราดแกงเหมือนกันทุกคนไหม บางคนชอบกินข้าวมันไก่ บางคนชอบกินข้าวหมกไก่ บางคนชอบกินข้าวหมูแดงบางคนชอบกินพิซซ่าบางคนชอบกินข้าวราดแกง ศาสนาคือความหิว แต่ใครหิวใครชอบอะไรเลือกเอาเพราะนั้นใครชอบอิสลาม ก็ไปเลือกอิสลามใครชอบคริสต์ไปเลือกคริสต์ใครชอบพุทธเลือกพุทธ เพราะว่ามันหายหิวไหม ต้องทะเลาะกันไหม อุดมคติร่วม เพราะนั้นจุดหมายของอุดมคติร่วมคืออะไร เพื่อความ สันติสุขสันติภาพ จริงๆแล้วอยากจะพูดอีกเยอะเลยเตรียมเนื้อหามาเยอะเลยแต่เวลาไม่พอแล้ว นะก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกไหมชาตินี้จะได้เจอกันอีกไหม <laughs> นะก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกับพวกเธออีกหรือเปล่าในชาตินี้นะ ก็เป็นอันว่า ก็ขอให้พวกเธอทุกคน นะดูตัวอย่างขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นบรมครูของเรา ทำตามท่าน เป็นครูทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งจิตทั้งวิญญาณอย่าเป็นครูเพราะวุฒิที่เธอจบมาแล้วบอกว่าเป็นครู เพราะฉะนั้นอย่างนั้นยังไม่เรียกว่าครูพระอาจารย์ไม่ได้จบวุฒิครู แต่เป็นครูตาม ที่พระพุทธองค์ทรงบอกให้เป็น แล้วนำความรู้ที่ได้ฝึกฝนฝึกฝืนแล้วแก้ไขปรับปรุงตัวเองแล้วนำมาบอกมาสอนมาแสดง นะจนกว่าให้พวกเราทุกคน นะเป็นครูที่สมบูรณ์แบบ คือเป็นครู ของ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ครูของพญามาร นะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นครูสมกับที่เป็นครูด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เดี๋ยวกราบลาพระอาจารย์ที่มาเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์เปิดค่ายคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ มีเมตตาให้ สติปัญญาความรู้กับน้องๆนักศึกษา ได้1 ชั่วโมงนะครับเตรียมพนมมือกราบขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็กราบพร้อมๆกันเดี๋ยวผมนำให้ก่อนเนาะว่าตามนะข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขอบคุณพระธรรม ที่มีอยู่ใน พระอาจารย์ ครับผม ผู้หญิงก็เจ้าค่ะเนาะอัญชลีวันทาพระ อภิวาทพร้อมๆกัน 1 2 3 อัญชลีวันทา อภิวาท